เข้าวงการนี้แล้วออกยาก
ออกไม่ได้เลย
ไม่ได้
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง
โอ้
คือน้ำเบียร์ให้ขาวนี้ เบา
หนูไปขี่กระตามไหมล่ะ
เต็มแก้วก็ว่าพอแล้ว
บนขวาแล้วกันนะ
ให้น้ำสูงๆหน่อย อ่า สูงๆ ไม่ต้องบนก็ได้
แล้ว
ไล่เลย เอาที่สะดวก
เอาที่สะดวก
เอาที่ชอบ เดี๋ยวเขาก็ต้องไปหาชุด มาก็ถอดชุดแคมป์ชุด
ต้องไปหา
รีบมา มันมีหลายแบบรูปแบบนะ ให้มันผ่านไป
ผมว่ายัง
ต้องวนซ้ายวนขวาครับ
อ่าเขาจะจับ
นี่ไงครับ ความน่ารักของชาวแคมป์ครับ ถือกาแฟมาดริฟด้วยกัน กินด้วยกัน แบ่งปันกันกินพูดคุย ก่อนจะนอนก็โม้กัน เช้ามาก็โม้กันแล้ว โอ้จี
เอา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 
เพื่อนๆที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ทำไมไม่ออกล่ะ นี่ดูคุณยายคุณย่าเนี่ยฮะ มากับหลาน สนุกดีนะฮะ
ค่ะ
ดูสิ
เข้าวงการนี้แล้วออกยาก
ออกไม่ได้เลย
ไม่ได้
การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ออกไม่ได้กลัวเข้ามาอีก
เออ มา
เดี๋ยวปิดปิดสามวันสักเดือนไหนหรือวันไหนที่ปิดสามวันมาใหม่เพราะว่าช่วงนี้อากาศดี
ครับ
อากาศดีมากเลย
ขอให้มีความสุขกับการแคมป์ธรรมดาเต็นท์สนามเดินป่าด้วยนะนี่
อันนี้เต็นท์ที่สองแล้วค่ะ
เต็นท์ที่สองแล้ว โอ
สองสามแล้ว
้ นี่แหละที่เขาบอกว่าออกไม่ได้เข้าแล้ว ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบมาแคมป์อืม
อ่ะโอวัลตินหนู ผงช็อกโกแลต โอวัลตินลูก
อยู่ในป่ายังมีนะครับ
เอาสวยทานโอวัลตินค่ะ
คุณยายใช่ไหมครับเนี่ย
ยังอยู่เลยค่ะ
คุณย่าคุณยาย
ยายังไม่หมดเลย
คุณย่าคุณยายพาหลานออกมานะครับ
คุณคุณย่าค่ะ
ดูสิ โอ้
หลานสองคนทั้งคุณย่าคุณยายเลย
มา
ทั้งเป็นทั้งย่าทั้งยาย
ทั้งย่าทั้งยายกันในคนเดียวกันเลย
ค่ะ
ดูสิครับ
เวลาพูดออกมาไม่รู้จะเอาย่าพอพอพอพูดกับหลานย่าก็เป็นย่าไปเลย
เอาเรียกแทนตัวเองว่าแม่ไปเลยครับ จบ แม่พ่อแม่จริงๆไม่ต้องเรียกแล้ว
พ่อแม่จริงๆเขาเรียก โอเค
นี่ ดูสิครับ โอ้ ออกมาแคมปิ้งกับหลาน แฮปปี้ครับ นี่นะครับ วิธีชาวแคมป์
¿Cómo será mi piel junto a tu piel? ¿Cómo será mi piel junto a tu piel? Cardo Oh ceniza, ¿cómo será? Si he de fundir mi espacio frente al tuyo, ¿cómo será tu cuerpo al recorrerme y cómo mi corazón si estoy de muerte? Mi corazón si estoy de muerte.